เอาละครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเวียดนามลมจับตับแตกอีกแล้วล่าสุดตะลึงดังข้ามทวีปชมพู่ขวัญใจคนใหม่ฝรั่งเนี่ยต่อแถวเรียงคิวยาวเพื่อที่จะขอลายเซ็นพร้อมกับมีคอมเมนต์ออกมาเกี่ยวกับแฟนเวียดนามครับที่ถึงขั้นช็อกโลกชมพู่แอสซิสต์ลูกละ1ล้านรวมไปถึง PVF ยังออกมาอึ้งครับว่าเรตติ้งของรายการโปรวอลเลย์บอลเนี่ยมีแฟนๆติดตามแล้วก็เข้าชมมากถึง 430,000 คนที่ออกมาตามเชียร์ออร์แลนโดหรือว่าตามเชียร์ทุกทีมในลีกซึ่งคลิปนี้ข้อมูลจัดเต็มรวมถึงคอมเมนต์เวียดนามก็จัดเต็มแต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามกันผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราอย่างสหรัฐอเมริกาหรือว่าชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ที่ตอนนี้กระแสกำลังโด่งดังกระแสกำลัง fever เพราะล่าสุดเพิ่งคว้าแชมป์ในลีกของสหรัฐอเมริกามาได้กับรายการโปรวอลเลย์บอลที่เป็นรายการโด่งดังที่สุดรายการหนึ่งในลีกของอเมริกานะครับมีช่วงหนึ่งช่วงที่ Orlando Valkyries ชนะ 9 เกมรวดเนี่ยมีเรตติ้งมากกว่ารายการบาสเกตบอลหรือว่าเรตติ้งมากกว่ารายการเมเจอร์ซูเปอร์ลีกเป็นฟุตบอลของอเมริกาช่วงหนึ่ง fever ถึงขนาดนั้นครับแต่อย่างไรก็ตามครับตอนนี้อัปเดตล่าสุดเนี่ยรายการโปรวอลเลย์บอลกับ Orlando Valkyries รวมถึงพรพรรณกลับมาโด่งดังอีกครั้งหนึ่งหลังจากพังอาจคว้าแชมป์ในนัดชิงชนะเลิศครับเอาชนะคู่ปรับอย่างอินดี้อิกไนท์มา 3-1 เซตโดยก่อนเจอกันเนี่ยผมก็ทำการวิเคราะห์ไปแล้วกับสถิติหลังสถิติก่อนการแข่งขันนะครับซึ่งออร์แลนโดกับอินดี้อิกไนท์ผัดกันแพ้ผัดกันชนะเนี่ยอย่างละ2เกมคือ2-2ยังเสมอกันอยู่จนเกมนี้เป็นคือเกมตัดสินครับสุดท้ายออร์แลนโดก็ทำได้ชนะไป 3-1 เซตด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมด้วยการเซตที่ยอดเยี่ยมและก็เกมรุกเด็ดขาดซึ่งก็มีทั้งคอมเมนต์ฝรั่งที่ออกมาพูดถึงเยอะมากมีทั้งสื่อต่างๆรวมถึงผู้บรรยายในเกมครับเรียกชื่อชมพู่แชมพู่อยู่ตลอดเวลาก็ไม่แปลกที่พรพรรณจะสามารถคว้ารางวัล MVP ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำรอบ final ได้สำเร็จโดยก่อนหน้านี้ก็มีการอัปเดตคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามโดยก่อนหน้านี้ก็มีการอัปเดตคอมเมนต์ของแฟนสหรัฐอเมริกาไปแล้วนะครับแต่ว่าคลิปนี้จะมาอัปเดตคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามที่ได้ออกมาพูดถึงสาวไทยเราอย่างพรพรรณกับความสำเร็จผงาดคว้าแชมป์ในลีกของอเมริกาซึ่งมีอยู่สื่อหนึ่งของเวียดนามครับที่เขาติดตามฟอร์มมากๆรวมถึงมีอยู่กลุ่มหนึ่งของเวียดนามด้วยที่ได้ออกมาติดตามชมพู่และก็ความเคลื่อนไหวของสาวไทยเรามีการพาดหัวใหญ่ออกมาก่อนนะครับบอกว่า Orlando Valkyries ทำผลงานได้พลิกล็อกน่าประทับใจสำหรับฤดูกาลนี้จากทีมอันดับสุดท้ายกลายเป็นแชมป์ PVF โดยชนะ 3-1 ซึ่งเซตเตอร์อย่างพรพรรณก็สามารถคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของรอบชิง จากฟอร์มการเล่นของเธอครับรวมถึงการรับบอลถึง12ครั้งซึ่งมากที่สุดในทีมเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่สื่อของเวียดนามจั่วหัวมานะครับเรียกว่าเป็นการจั่วหัวชื่นชมพรพรรณอย่างชัดเจนและหลังจากนั้นก็มีคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามออกมาพูดถึงเยอะมากนะครับบางเมนต์ชื่นชมพรพรรณบอกว่าเฮ้ยพรพรรณนี่แหละจะน่ากลัวที่สุดเมื่อเจอกันโดยเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกครับเขาก็ได้มีการบอกว่าพรพรรณตอนนี้ถือว่าเล่นได้เหนือชั้นมากๆถ้าเกิดเทียบกับยุคของนุสราต้อมคำก็ต้องยอมรับเลยว่ามีหลายจังหวะที่พรพรรณทำได้แม่นยำและก็นิ่งไม่แพ้กันแถมยังมี speed ในการกระจายบอลที่เร็วมากเห็นแล้วก็อดคิดไม่ได้ว่าเธอกำลังเข้าสู่ช่วง peak ของตัวเองจริงๆก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับช่วงนี้แหละน่าจะเป็นช่วง peak ของพรพรรณเพราะว่าเล่นดีตลอดทั้งฤดูกาลเลย44เกมพรพรรณไม่มีเกมไหนที่ drop เลยนะครับถ้าเกิดมีเกม drop จริงๆก็น่าจะช่วงอาการบาดเจ็บนอกนั้นก็ยังเป็นตัวหลักให้กับออร์แลนโดตลอดการแข่งขันตลอดทั้งแมตช์อ่ะมาต่อที่อีกคอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยตอนนี้มีโอกาสสูงมากที่จะได้ตั๋วโอลิมปิกซึ่งถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ทีมจากอาเซียนได้ไปเวทีใหญ่ระดับนี้ถ้าเกิดทำได้จริงจะไม่ใช่ความภูมิใจของไทยเท่านั้นแต่ทั้งภูมิภาคก็จะยกระดับวงการวอลเลย์บอลตามไปด้วยเมนนี้ของเวียดนามก็ยังอยากให้ไทยไปโอลิมปิกนะครับตอนนี้หลังจากเห็นฟอร์มของสาวไทยเราที่คว้าแชมป์แบบโอ้โหถล่มทลายจริงๆยุโรปเยอรมันตุรกีญี่ปุ่นเราก็เอามาหมดทุกแชมป์มาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าพูดกันตามตรงถ้าเกิดพรพรรณยังเล่นได้ในระดับนี้เวียดนามก็คงต้องพอใจกับเหรียญเงินไปก่อนเพราะว่าการที่พรพรรณอยู่ในทีมไทยทำให้เกมของไทยนั้นแน่นขึ้นมากแถมยังเป็นตัวจุดประกายให้ผู้เล่นรอบข้างเล่นได้มั่นใจขึ้นอีกต่างหากถ้าวันไหนเธอเลิกเล่นจริงๆเนี่ยเวียดนามถึงจะมีโอกาสเบียดไทยขึ้นมาได้แต่จนกว่าจะถึงวันนั้นคงต้องยอมรับว่ารุ่นพรามของเวียดนามยังเทียบชั้นกับไทยไม่ได้เนี่ยคอมเมนต์นี้ก็รู้ตัวเองดีนะครับว่าถ้าเกิดมีพรพรรณมีซุปตาของไทยเราทุกคนยังอยู่ในทีมเนี่ยโอกาสที่เวียดนามจะเบียดขึ้นมาเป็นแชมป์มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยซึ่งฝั่งของเวียดนามเองเขาก็ยอมรับนะครับว่าชุดนี้ของเขาเป็นชุดที่สุดยอดที่สุดแล้วมีตู้เย็นมี4ทีแล้วก็มีอีกหลายตัวหลายคนแต่ว่าเขาก็ยังเทียบชั้นกับเราไม่ได้แต่บางเม้นมีนะอยากเทียบชั้นกับเราแล้วก็อยากคว่ำเราในซีเกมด้วยอ่ะมาต่อที่อีกคอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าดูทรงแล้วเวียดนามน่าจะต้องกลับไปเอาเหรียญเงินอีกแล้วเพราะตอนนี้ไทยมีผู้เล่นมากประสบการณ์และฟอร์มก็กำลังดีขึ้นสุดๆแต่ยังไงเวียดนามก็อย่าท้อต้องสู้ต่อไปเพราะศักยภาพก็มีอยู่เยอะมากขอแค่เสริมทีมให้แน่นทั้งเกมรุกและก็เกมรับอีกนิดความหวังคว้าแชมป์ก็ยังไม่ไกลเกินเอื้อมเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกเม้นที่มั่นใจก็มีส่วนอีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่าถ้าตัวรุกของไทยรับบอลแรกพลาดบ่อยๆเนี่ยก็จะกลายเป็นภาระให้กับพรพรรณต้องวิ่งพล่านทั่วสนามเพื่อเซตบอลอย่างเดียวซึ่งแม้เธอจะเก่งแค่ไหนแต่งานหนักขนาดนั้นก็มีโอกาสพลาดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นหากไทยไปถึงระดับท็อปเอเชียจริงๆบอลแรกก็ต้องนิ่งกว่านี้ไม่งั้น พรพรรณเองก็ต้องเหนื่อยเนี่ยครับเมนนี้เวียดนามอีกเมนหนึ่งครับเขาบอกว่าเด็กไทยบางคนเนี่ยชอบว่าพรพรรณนะแต่ก็ตลกดีถ้าเกิดว่าพรพรรณไม่ลงสนามเมื่อไหร่เวียดนามก็จะดีใจแทบจะฉลองชัยชนะล่วงหน้าเพราะรู้ดีว่าไม่มีเธอแล้วเกมของไทยนั้นเป๋แน่นี่พรพรรณคือตัวแปรสำคัญที่สุดในทีมของไทยและก็ในลีกสหรัฐอเมริกาอย่าง Orlando Valkyries มาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าวอลเลย์บอลสหรัฐบอลแรกเขานิ่งอยู่แล้วเล่นเป็นระบบแต่ของไทยเองก็ยังมีปัญหาเรื่องการรับลูกแรกอยู่พอสมควรจะฝันไกลถึงแชมป์เอเชียก็คงต้องแก้ตรงนี้ให้ได้ก่อนเพราะว่าแมตช์ใหญ่ๆเนี่ยคู่แข่งคงไม่ปล่อยโอกาสให้พลาดง่ายๆจริงๆเรื่องนี้เนี่ยโค้ชออสก็พยายามปรับอยู่นะครับในเรื่องของการ defense บอลแรกถ้าเกิดเรา defense ได้ดีๆเนียนๆเนี่ยบอลจังหวะที่2จังหวะที่3เราก็สามารถโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพแหละอ่ะมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าอย่าเข้าใจผิดนะพรพรรณได้ MVP เนี่ยแค่รอบชิงชนะเลิศเท่านั้นส่วนรางวัล MVP ของทัวร์นาเมนต์เป็นของคนอื่นไม่ใช่ว่าเธอกวาดหมดทุกรางวัลแต่ก็ยังถือว่าเธอโชว์ฟอร์มได้เก่งสุดในเกมที่สำคัญที่สุดแบบนี้ ส่วนอีกเม้นหนึ่งครับเขาบอกว่าถ้าเกิดพรพรรณยังรักษาฟอร์มแบบนี้ได้ต่อเนื่องบอกเลยว่าเวียดนามเหนื่อยแน่เพราะว่าเธอคือศูนย์กลางของเกมรุกทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบอลเร็วบอลไหลหลังบอลระยะไกลพรพรรณเซตได้ที่สำคัญคือทำให้ทีมดูมีระบบขึ้นแบบเห็นได้ชัดหรือจะยังมีอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าระบบการพัฒนานักกีฬาไทยนั้นดีจริงๆการสร้างนักกีฬาระดับท็อปออกมาเรื่อยๆเนี่ยจนบางทีรู้สึกว่าเวียดนามน่าจะลองส่งทีมเยาวชนหรือว่าโค้ชไปเรียนรู้แนวทางฝึกของเขาบ้างน่าจะช่วยยกระดับทีมได้ไม่น้อยนี่ครับเริ่มใจอ่อนครับสำหรับแฟนเวียดนามอยากจะมาพัฒนากับไทยเรานะซึ่งก็มาต่อกันอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าพรพรรณคว้าแชมป์ลีกอเมริกาได้สำเร็จเนี่ยงานนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ในการเล่นลีกต่างประเทศและก็ยังช่วยเปิดทางให้นักกีฬาคนอื่นจากอาเซียนกล้าฝันมากขึ้นด้วยนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนเท่านั้นที่ออกมาพูดถึงพรพรรณกับแฟนเวียดนามแล้วก็ต้องยอมรับตามตรงว่าการที่พรพรรณคว้าแชมป์ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้มันโด่งดังไปทั้งอาเซียนแน่นอนครับขนาดลีกเยอรมันของบีมก็ยังไม่โด่งดังขนาดนี้นะครับแต่ว่าลีกของอเมริกาแน่นอนว่ามันเป็นลีกที่ใหญ่แล้วก็มีการถ่ายทอดสดกระจายไปทั่วโลกซึ่งยังรวมถึงแฟนวอลเลย์บอลอเมริกาอีกนะครับที่ล่าสุดสื่อของอเมริกาได้ออกมาบอกเหมือนกันว่าพรพรรณและก็อเบอร์ครอมบีนั้นช่วยกันพลิกสถานการณ์จากที่แย่ที่สุดสู่สูงสุดในหนึ่งประวัติศาสตร์แรกด้วยการคว้าแชมป์ลีกในปีนี้แล้วก็ปิดฉากฤดูกาลได้อย่างสวยงามซึ่งฤดูกาล 2025 ครับสิ้นสุดลงด้วยการลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลมากกว่า 430,000 คนทั่วทั้งลีก โดยมีการถ่ายทอดสดการแข่งขันเนี่ย 116 เกมครับ และก็ 45 เกมผ่านเครือข่ายระดับประเทศเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่สื่ออเมริกาออกมาเปิดเผยนะครับว่าพรพรรณกับเออร์ครอมบีมีส่วนสำคัญอย่างมากในการเรียกเรตติ้งด้วยการที่ 2 คนนี้เนี่ยมีฟอร์มการเล่นที่ดี และคว้ารางวัลไป 1 ล้านเหรียญสหรัฐสำหรับการชนะหรือว่า 33 ล้านบาท ซึ่งก็ไม่ได้มีเพียงแค่นั้นนะครับการได้ 33 ล้านบาทกับการเล่นเพียงแค่ 1 แมตช์ในแมตช์ชิงชนะเลิศแล้วพรพรรณแอสซิสต์ไปทั้งหมด 37 แอสซิสต์แล้วยังรวมกับเงินรางวัล MVP ได้อีก 10,000 เหรียญหรือว่า 330,000 บาท ก็ทำให้เฉลี่ยออกมาครับกลายเป็นพรพรรณแอสซิสต์ลูกละเกือบ 1 ล้านบาทให้กับ Orlando Valkyries ให้กับทีมกับการชนะในเกมนี้โอ้โหจริงจังและก็จริงใจมากๆนะครับในการเล่นของเจ้าตัวโดยหลังจบเกมเองครับก็มีแฟนๆชาวอเมริกาได้ต่อแถวเรียงคิวขอถ่ายรูปขอลายเซ็นชมพู่ของเราเรียกว่าเป็นขวัญใจมหาชนคนใหม่โชว์ความเป็นไทยเป็นอันดับหนึ่งของโลกงานนี้ในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นจะเป็นยังไงก็ต้องรอตามกันนะครับผมคิดว่าอเมริกาน่าจะให้อยู่ต่อนะอาจจะเพิ่มเงินเดือนเพิ่มโควต้าตอนนี้เนี่ยได้ประมาณ 5 ล้านบาทแต่ถ้าเกิดรวมกับเล่นออลสตาร์แล้วรวมกับอะไรหลายๆอย่างเพราะว่าพรพรรณมี 10 ล้านกลับบ้านกลับประเทศไทยเราแน่นอนซึ่งยังไงก็รออัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าพรพรรณจะกลับมาในวันไหนตอนนี้ขอเฉลิมฉลองให้สุดติ่งกระดิ่งแมวกันไปก่อนทาง Orlando Valkyries เองก็เริ่มทยอยนะครับโพสต์คลิปแห่งความปลื้มปิติคลิปแห่งความปลื้มใจในการฉลองแชมป์ออกมาอยู่เรื่อยๆทั้งโค้ชเอมี่พอลลี่ทั้งพรพรรณชูถ้วยเรียกว่าน่าตื่นตาตื่นใจและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย